ไฟเหลืองจะต่ำลงหน่อย สว่างมากนะครับ เพราะว่าขนาดว่ากลางวันนะครับเนี่ย สีขาว อ่า สีเหลืองครับ ร้อยกว่าบาทครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาพาดูเจ้าดรีมคุรุสภาของเราคันเดิมครับ และหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการทำคลิปที่เราใส่เบาะแล้วก็ใส่ชุดตะแกรงท้ายนี่นะครับ ก็อันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วครับ ก็จะออกมาทรงแบบประมาณนี้ครับ สวยครับ เบาะนั่งสบาย แล้ววันนี้เราก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับ มาดูการติดตั้งไฟนะครับ ติดตั้งไฟเพิ่มครับ สปอตไลท์ดวงเล็ก ก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการทำเป็นเหล็กครับ หูเหล็กตัวนี้ อ่า เป็นเหล็กที่อู่ของเรานี่แหละ ทำคานเหล็กเพิ่มแล้วก็ยึดเลย ยึดเจาะรูยึดน็อตนะครับ ก็ใส่กับสปอตไลท์ได้เลยสองข้าง สปอตไลท์นี้ก็ราคาไม่เท่าไหร่ครับ ราคาหลักร้อยประมาณร้อยร้อยหน่อยๆครับ พร้อมส่ง ถือว่าสว่างนะครับ กลางคืนสว่างมากเลย จะมีไฟจะเป็นสองสีครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆได้ลองดูนะครับ ดูให้ดูรูปทรงกันว่าเราติดประมาณไหน นี่นะครับ สองตำแหน่งนี่คือสวิตช์ครับ อ่า ร้อยกว่าบาทนี้ได้สวิตช์ด้วย สวิตช์นี่ครับ จะมีตอนนี้ปิดอยู่ เปิดล็อกแรกป๊อกก็จะเป็นไฟสีขาวก่อน อ่า นี่ครับ ไฟสีขาว นี่ครับ ถ้ากลางคืนจะสว่างมากครับ เดี๋ยวผมจะลอง อ่า เนี่ย อันนี้คือล็อกแรกนะครับ ล็อกแรกจะเป็นสีขาว ส่วนล็อกที่สองจะเป็นสีเหลือง นี่ครับ ล็อกสองก็จะเป็นสีเหลือง อ่า นะครับ ใบเปิดตอนตัดหมอกนะครับ นี่นะครับ ราคาไม่กี่บาทครับ แต่สว่างครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนสว่างมากเลย ครับผม ต่อติดตั้งง่ายครับ อันนี้ที่ผมไว้ตรงนี้ก่อนก็คือว่าเดี๋ยวจะซื้อบาร์มาใส่ครับ ยึดระหว่างสองฝั่งเนี้ย แล้วก็ใส่เป็นชิวกระจก ก็เลยเอาไว้ตรงนี้ก่อน นี่คือปิด อ่าครับ ส่วนสายไฟครับก็เดินจากตัวหลอดเข้าสวิตช์นะครับ ตัวชุดหลอดนี้เข้าสวิตช์ เข้าสวิตช์ตรงนี้แล้วก็ดึงไปที่แบตเตอรี่เลยครับ ไฟเราเอามาออกจาก แบตเตอรี่เลยข้างนี้นะครับ เพราะว่า เราใช้ไฟแบตโดยตรงมันจะสว่างครับ มันจะไม่ต้องไปดึงไฟรถนี่ครับ เพราะว่าไฟตัวของไฟรถเองไฟมันไม่ค่อยแรงครับ ไฟมันใช้ไฟ จากมัดไฟขึ้นมาใช่ไหมครับ มันไฟก็เลยทำให้ไฟไม่สว่าง สู้เราดึงจากแบตเตอรี่ได้เลยครับ ดึงจากแบตเตอรี่แล้วก็ ไฟก็จะสว่าง สว่างแบบสว่างโล่งเลยครับตอนกลางคืน แต่เราก็จะปรับให้มันต่ำๆนะครับ เพราะว่าไฟจะแตกกระจายกระจายหน่อย อาจจะไปส่องตาคนอื่นอย่างนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ลองหมุนแล้วก็ส่องไฟให้ดู ว่ามันจะสว่างแค่ไหนครับ ครับ เราก็จะลองเปิดไฟให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อันนี้มันกลางวันครับ มันอาจจะ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดมากนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะสว่างครับ จะลองเดี๋ยวลองเปิดดูไฟให้เห็นดูคร่าวๆครับ อ่านี่ครับ อันนี้ไฟสีขาว แล้วไฟเหลืองจะต่ำลงหน่อย อ่าเนี่ยครับ ก็ถือว่าสว่างนะครับ สว่างมากนะครับ เพราะว่าขนาดว่ากลางวันนะครับเนี่ย กลางวันแสงสว่างจ้าๆครับ ยังยังใช้ได้ประมาณนี้ครับ ถือว่าสว่างมากเลย นี่ไฟสีขาวครับ ไปสูงหน่อย อันนี้ปิด สีขาว อ่า สีเหลืองครับ ร้อยกว่าบาทครับ เดี๋ยวผมจะเอากล่องให้ดูว่ามันเป็นไฟตัวไหนครับ ถือว่าสว่างนะครับเนี่ย สว่างแล้วก็ชัดมากเลย เดี๋ยวเอากล่องไฟให้ดูครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น รุ่น กล่องไฟนะครับ กล่องสปอตไลท์ที่เราสั่งมาใส่รถเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ จะมีสวิตช์พร้อมแล้วก็ไฟ สองดวงนะครับ เผื่อใครสนใจก็ลอง ไป search หาได้เลยครับ มีทั้งใน TikTok ก็มีครับ ใน Shopee Lazada ก็มี พร้อมส่งอยู่ที่ประมาณร้อยร้อยกว่าบาทครับ ไฟสว่างมาก แล้วก็จะบอกเขาจะบอกนะครับ วิธี วิธีการต่อ วิธีการต่อสายเนี่ยครับ ว่าต่อยังไงครับ แต่ถ้าคนไหนไม่ไม่เข้าใจหรือว่าแบบงงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมา มาทำให้ดูว่า วิธีการต่อครับว่ามันจะต่อไง ครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับ เจ้าดรีมคุรุสภา คันนี้ ก็ได้มา ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการติดตั้งไฟแล้วก็ขายึด ให้เพื่อนๆทุกคนได้เป็นแนวทางดูครับเผื่อใครอยากจะทำแล้วก็ไว้ ขี่ ยามค่ำคืนครับจะไม่ว่าจะออกทริปหรือว่าใช้ งานทั่วไปก็สามารถลอง ทำตามได้เลยครับงบไม่แพงแล้วก็แค่ติดตั้งก็ง่ายครับลากไปติดตั้งกับ เกาะกับแบตได้เลย สำหรับคลิปนี้ เจ้าดรีมคุรุสภาร้านซ่อมครั้งนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับผม ไปแล้วครับบาย